สวัสดีครับ ยินดีที่ได้พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ เพจนะครับปกป้ายไฟล์ประชาสัมพันธ์นะครับร่วมกับช่อง YouTube cool wanchalerm นะครับในวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการแก้ไขนะครับแก้ไขไฟล์ ปกแผนการจัดการเรียนรู้นะครับที่เป็น ไฟล์ในรูปแบบของ Adobe Photoshop นะครับ ก็หลังจากที่ทุกท่านนะครับ หลังจากที่ทุกท่านนะครับเข้ามาที่ แฟนเพจนี้นะครับแฟนเพจปกป้ายไฟล์ประชาสัมพันธ์นะครับใน Facebook ก็ทำการดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดจากลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ในลิงก์นี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยไฟล์ Photoshop นะครับเป็นไฟล์ต้นฉบับแล้วก็มีไฟล์ฟอนต์นะครับที่เป็น เอฟ ซี Home นะครับก็ทำการดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดก็ทำการเปิดนะครับด้วยโปรแกรม Adobe Photoshop นะครับ คราวนี้เราก็มาดูว่าเราสามารถแก้ไขนะครับแก้ไขไฟล์ดังกล่าวได้อย่างไรบ้างครับ เริ่มต้นจาก มาดูโครงสร้างของไฟล์ก่อนนะครับในส่วนของ layer นะครับในส่วนของ layer ในส่วนของ layer นะครับก็จะมีการจัดกลุ่มนะครับจัดกลุ่มบอกไว้เลยนะครับว่า แต่ละแต่ละกลุ่มมีอะไรบ้างนะครับเราสามารถปิดตานะครับนะครับคลิกที่รูปดวงตาเพื่อทำการปิดดูได้นะครับ เพื่อดูว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับ จากนั้นก็จะมีกลุ่มนะครับบอกว่ากลุ่มนี้คืออะไรนะครับภายใน ประกอบไปด้วย อะไรบ้างนะครับประกอบไปด้วย layer อะไรบ้างนะครับ เนี่ยนะครับก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับได้ทำการจัดกลุ่มไว้ให้แล้วนะครับเอาละ เริ่มต้นนะครับสำหรับท่านที่ ไม่เคยใช้งานโปรแกรม Photoshop เลยนะครับจะแนะนำเครื่องมือเพียงแค่สองเครื่องมือเท่านั้นนะครับในการแก้ไขไฟล์นี้นะครับ เครื่องมือแรกก็คือ เครื่องมือตัวนี้ครับ Move to นะครับ Move to หรือว่ากดปุ่ม V van บนคีย์บอร์ดได้เลยนะครับซึ่งในส่วนของ Move to เราสามารถ เลือกได้ครับ เลือกได้ว่าจะเป็น Layer หรือเป็น Group นะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าผมเปลี่ยนเป็น Group นะครับ มันก็จะทำการเคลื่อนย้ายอะไรก็ตามที่มีการจัดกลุ่มไว้เห็นไหมครับเนี่ยที่มีการจัดกลุ่มนะครับอันนี้คือการเคลื่อนย้ายแบบ กลุ่มนั่นเองนะครับ และก็บอกแบบ layer นะครับแบบ layer ก็คือเป็นการหยิบไปทีละชิ้นนะครับหยิบไปทีละชิ้นนี่เห็นไหมครับถึงแม้จะเป็นกลุ่มก็จะหยิบไปทีละชิ้นโอเคนะครับอันนี้ก็คือเครื่องมือตัวแรกนะครับก็คือเครื่องมือ Move to นั่นเองนะครับ เครื่องมือตัวถัดมาครับก็คือตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการแก้ไขข้อความ นะครับ ก็คือตัว Type Tool นั่นเองนะครับ หรือว่ากดที่ปุ่มตัว T นะครับ T Tiger บนคีย์บอร์ดนี่แหละนะครับ เครื่องมือนี้ก็ใช้งานง่ายมากครับ หลังจากที่เรา คลิกเลือกที่เครื่องมือนะครับ ตัวเมาส์ก็จะปรากฏเป็นรูปแบบนี้นะครับ อยากแก้ไขข้อความตรงไหน ก็ให้นำเมาส์นะครับไปคลิกลงไป ก็จะเกิดเป็นเคอร์เซอร์กระพริบ ในลักษณะแบบนี้ เราก็สามารถจัดการได้เลยครับ ลบนะครับ พิมพ์นะครับ พิมพ์ลงไปใหม่ แบบนี้ได้เลยนะครับ คล้ายๆกับโปรแกรม Word Processing ทั่วไปนั่นแหละนะครับ หลังจากที่พิมพ์แก้ไขเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็สามารถกดที่เครื่องหมายบวกด้านบนนี้นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเราแก้ไขเสร็จแล้วนะครับ ก็กดเข้าไปเลย โอเคนะครับ สองเครื่องมือนี้ก็คือ Move Tool แล้วก็ตัว Type Tool นะครับ สองเครื่องมือนี้สำหรับมือใหม่นะครับ อาทีนี้เรามาดูว่าไฟล์นี้เราแก้ไขอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือโลโก้นะครับ โลโก้ของโรงเรียนก็สามารถนำมาแล้วก็โยนเข้าไปได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับสำหรับมือใหม่นะ ทำการคลิกที่ตัวโลโก้นะครับ บางท่านอาจจะทำการปิดตาไว้ครับ ปิดตาไว้ไม่ต้องการโลโก้ หากเรามีโลโก้ที่เป็นของโรงเรียนนะครับ ก็ทำการเปิดขึ้นมานะครับ เปิดโลโก้ขึ้นมา สมมุตินะครับ ผมจะใช้โลโก้นี้ ก็จับลากเข้ามาที่โปรแกรมได้เลยครับปึ๊บแบบนี้ แล้วก็ทำการ ย่อนะครับ กดปุ่ม Shift ค้างไว้นะครับ ทำการย่อลงไปแบบนี้ แล้วก็หาตำแหน่งที่ต้องการนะครับ นำตำแหน่งที่ต้องการมาวางไว้ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกเพื่อเป็นการยืนยัน โอเคนะครับ อันนี้คือการเพิ่มนะครับ เพิ่มรูปภาพ เพิ่มโลโก้นั่นเองนะครับ ส่วนถัดมาครับที่เราต้องการแก้ไขเลยก็คือเป็นรูปภาพตัวนี้ ถูกไหมครับ รูปภาพตัวนี้เราสามารถแก้ไขได้ดังต่อไปนี้ครับ คลิกนะครับ คลิกที่รูปภาพ จากนั้นมันก็จะมาไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์ในส่วนของกลุ่มที่ชื่อว่าแทรกภาพนะครับ หากเราต้องการแก้ไขก็ทำการปิดตาครับปึ๊บแบบนี้ นะครับ ปิดตาปิดตาไปเลยนะครับ จากนั้นก็ไปหารูปภาพมาครับ ภาพประกอบที่เกี่ยวข้องกับ รายวิชาของเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมก็เลือกรูปภาพมานะครับ อาจจะเป็นภาพนี้นะครับ ทำการลากเข้ามาครับ ปึ๊บลากเข้ามาในตัวโปรแกรมนะครับ สังเกตนะครับ รูปภาพจะต้องอยู่ภายใต้กลุ่มนี้นะครับ เห็นไหม จะต้องอยู่ภายใต้กลุ่มที่มีชื่อว่าแทรกภาพนะครับ แล้วก็ทำการปรับตำแหน่งนะครับทำการปรับตำแหน่ง กดปุ่มชิปค้างไว้นะครับ เพื่อทำการ รักษาสมดุลนะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกด้านบนนะครับ เนี่ยก็จะได้นะครับ ทีนี้ที่ผมบอกว่าทำไมรูปภาพจะต้องอยู่ใน อยู่ในกลุ่มตัวแทรกภาพนะครับถ้าเกิดว่าอยู่ข้างนอกจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมจะลองเอาตัวนี้ออกมาข้างนอกดูนะครับคลิกแล้วก็เลื่อนขึ้นมา เห็นไหมครับถ้าเราออกมาด้านนอกเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับวิธีการก็คือ ให้เราจับลากเข้าไปให้อยู่ในในในกลุ่มที่มีชื่อว่าแทรกภาพนะครับ คลิกแล้วก็ลากเข้ามานะครับคลิกลากเข้ามาปึ๊บในลักษณะแบบนี้ นะครับ แล้วเราค่อยปรับตำแหน่งของรูปภาพทีหลังแบบนี้นะครับโอเคอันนี้ก็คือวิธีการเปลี่ยน รูปภาพนะครับ ถัดมาครับ ต้องการเปลี่ยนข้อความเนาะนะครับก็ง่ายมากครับอย่างที่บอกคลิกที่ ข้อความที่ต้องการแก้ไขมาเลือกที่เครื่องมือ ตัวนี้ตัว T เนี่ยนะครับคลิกเลย แล้วก็นำมา นำมา วางเข้าไปที่ข้อความนะครับตัวนี้อาจจะเป็นระดับประถมศึกษานะครับ ก็แก้ไขข้อความเลยนะครับอย่าลืมติดตั้งฟอนต์ด้วยนะครับ อย่าลืมติดตั้งฟอนต์ที่มีให้นะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นก็จะ ฟอนต์จะไม่ได้แบบเดียวกันนะครับท่านก็อาจจะเปลี่ยนฟอนต์อื่นนะครับ โอเคต่อมาต้องการแก้ไขนะครับอะไรก็คลิกเข้าไปนะครับ รายวิชาตัวนี้นะครับจะเปลี่ยนเป็น ภาษาไทยนะครับ แบบนี้นะครับ กดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับ แก้ไขตัวใหม่ก็คลิกเข้าไปนะครับคลิกเข้าไป ภาษาไทย แบบนี้นะครับ คลิกเข้ามาถูกนะครับเพื่อยืนยัน โอเคนะครับอันนี้ก็คือวิธีการ แก้ไขข้อความนะครับถัดมาครับหากต้องการแก้ไขสีนะครับต้องการแก้ไขสีผมก็ได้ทำการ ทำเป็น ทำเป็นกลุ่มไว้ให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยนะครับจะมีด้านบนเห็นไหมครับเมื่อเรานำเมาส์มาคลิกเนี่ย ก็จะไฮไลท์ที่แถบด้านบนสีกลางก็คือตัวนี้นะครับสีกลาง สีอะไรครับสีพื้นหลังเห็นไหมครับก็จะเป็นพวกนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มแก้ทีละตัวกันนะครับ เริ่มจากด้านบนครับคลิกที่สีด้านบนนะครับทำการคลี่ออกมาครับ มันก็จะมีสีให้เปลี่ยนก็คือตัวนี้ครับเนี่ย ตัวที่เป็นตัวใหญ่สุดเนี่ยนะครับที่มีคำว่า Effect วิธีการแก้ไขให้เราทำการดับเบิลคลิก ที่คำว่า Color Overlay นะครับดับเบิลคลิกขึ้นมา ก็จะปรากฏแถบสีนะครับไม่ต้องทำอะไรนะครับสำหรับมือใหม่นะคลิกตรงนี้เลยครับ ในส่วนของ Color Overlay เนี่ยนะครับคลิกสีตรงนี้ แล้วก็ทำการเลือกสีที่ต้องการเลยครับอยากได้สีอะไรก็ทำการเลือกเอาเลย เนี่ยนะครับ เปลี่ยนสี ตามชอบใจแล้วก็โอเค แล้วก็โอเคไป โอเคนะครับ ได้แล้วหนึ่งสีนะครับ ถัดมาครับ สีตรงกลางมากนะครับ ก็เช่นกันครับ อยู่ในแถบกลุ่มสีตรงกลาง แล้วก็จะมีตัวนี้ที่มีคำว่า Effect เนี่ยนะครับ ดับเบิลคลิกที่ Color Overlay จากนั้นก็ทำการเลือกสีที่ต้องการนะครับ เลือกสีที่ต้องการนะ คราวนี้ถ้ากลัวว่าสีมันจะไม่เหมือนกันทำยังไงนะครับ ให้เรา เลื่อนเมาส์นะครับออกมาด้านนอก และก็จะเกิดเป็น eyedropper นะครับ กดเอาเลย นะครับ จุ่มเอา อยากได้สีอะไรก็จุ่มเอา เห็นไหมครับ ก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราจุ่มไปนั่นแหละนะครับ เนี่ยอยากได้สีเหมือนกันก็จุ่ม แล้วก็โอเค โอเค นะครับ ด้านล่างก็คลิกที่แถบนี้นะครับ เช่นเคยครับ มาที่ Color Overlay ดับเบิลคลิก คลิกที่สีนะครับ จุ่มสีเอานะครับ จุ่มสีเอา แล้วก็โอเค โอเค นะครับ อ่ามาในส่วนของพื้นหลังครับ พื้นหลัง มาดูที่พื้นหลังนะครับ จะมีอยู่สองชิ้นครับ ชิ้นแรกเนี่ยลองปิดตาดูนะนะครับ ชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นสีเทาๆ สีน้ำเงินตัวนี้นะครับ วิธีการแก้ไขให้ดับเบิลคลิกนะครับ ตรงนี้จะมีช่องสี่เหลี่ยมน้อยๆเนี่ยนะครับ ดับเบิลคลิกปึ๊บปึ๊บขึ้นมา ก็จะเกิดเป็น color picker ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการเลือกสี นะครับที่เราต้องการแก้ไขนะครับ เลือกสีไปเลยนะครับ ต้องการสีอะไรนะครับ สมมุติเอาคู่สีนี้ก็โอเคแบบนี้นะครับ อีกสีหนึ่งนะครับ พื้นหลังสอง อันนี้จะเป็นพื้นสีขาวนะครับ หากท่านต้องการเปลี่ยนก็เช่นเคยครับ คลิกที่ตัวสี่เหลี่ยมน้อยๆเนี่ยนะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา แล้วก็เลือกสีได้ตามความชอบใจนะครับ นี่แบบนี้อยากได้สีอะไรก็เลือกเอานะครับ เลือกเอา แต่ผมว่าสีขาวแบบนี้ก็สวยงามแล้วนะครับ โอเคไปนะครับ หลังจากที่เราทำการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มาในส่วนของการบันทึก วิธีการบันทึกนะครับ ให้เรามาที่เมนูไฟล์ครับ เลือกที่คำสั่ง Save As นะครับ อันนี้ผมเป็นเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบ เนาะนะครับ ก็ทำการเลือก Save ที่คอมพิวเตอร์นะครับ จากนั้นก็หาที่เก็บนะครับ หาที่เก็บเอาไว้ที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา ตั้งชื่อไฟล์นะครับ เป็นแบบนี้ครับ ภาษาไทย ตั้งชื่อไฟล์ Save as type นะครับ ทำการเลือกเป็น พี เอ็น จี นะครับ พี เอ็น จี หรือเป็น JPEG นะครับ หรือว่าเป็น JPEG ก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมชอบเป็น พี เอ็น จี ไฟล์ละเอียดกว่านะครับ ละเอียดกว่า ก็เลือกเป็นแบบนี้ จากนั้นก็ทำการเซฟได้เลยครับ ปึ๊บ แล้วก็โอเคไป นะครับ คราวนี้เรามาเปิดดูครับ เราบันทึกไว้ที่ไหนนะครับ ตามมาเปิดดู ปึ๊บนะครับ เนี่ยนะครับนี่ก็คือเป็นไฟล์ที่เราได้ทำการแก้ไขไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็นวิธีการแก้ไขนะครับแก้ไขไฟล์แผนการจัดการเรียนรู้นะครับยังไงก็ถ้าชอบใจวิดีโอนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดไลค์แฟนเพจนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube นะครับของ cool wanchalerm ด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ